กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ระบุเรื่องของผลกระทบจากพายุโคอินุ หลายจังหวัดนะคะยังเกิดฝนตกในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยประมาณ 80% ของพื้นที่ ให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเตรียมรับมืออย่างต่อเนื่องค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเตือนนะคะ ฉบับที่ 2 ของพายุโคอินุที่คาดเคลื่อนเข้าชายฝั่งด้านตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีนตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 8 ตุลาคมนี้ ขณะที่ในประเทศไทยนะคะก็ยังมีสภาพอากาศที่ฝนตกหนักประมาณ 70-80% ของพื้นที่ในหลายจังหวัด ซึ่งจากอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคอีสาน โดยระบุค่ะว่าการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุโคอินุฉบับที่ 2 โดยระบุค่ะว่าพายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งด้านตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีน ระหว่าง 6-8 ตุลาคมนี้ ซึ่งจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ ซึ่งพายุลูกนี้นะคะ กรมอุตุยืนยันว่าไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศในประเทศไทย ขณะที่ร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคอีสาน ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมบริเวณภาคกลางตอนบน ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมนะคะ บริเวณทะเลอันดามันของภาคใต้ รวมถึงอ่าวไทย ซึ่งจะส่งผลทำให้เกิดฝนตกหนักได้ในบางแห่ง และมีฝนตกหนักมากได้ในบางพื้นที่ ซึ่งขอให้ประชาชนนะคะระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมในช่วงนี้นะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านนะคะ และพื้นที่ลุ่ม ให้เพิ่มความระมัดระวังนะคะ รวมไปถึงการสัญจรในบริเวณที่มีฝนตกนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะ รวมถึงใต้ต้นไม้ใหญ่ และป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ที่ไม่แข็งแรงค่ะ ส่วนพายุไต้ฝุ่นโคอินุนะคะที่มีการคาดการณ์นะคะว่าจะไม่ส่งผลกระทบกับประเทศไทย แต่ว่าบริเวณทะเลจีนใต้นะคะที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบนะคะจากพื้นที่การเข้าไปของพายุไต้ฝุ่นโคอินุนะคะก็ยังคงเฝ้าจับตารวมไปถึงการส่งผลกระทบต่อการเดินทางไปยังพื้นที่ดังกล่าวนะคะก็ส่งผลกระทบกับเรื่องของจำนวนเที่ยวบินที่ประกาศหยุดบินด้วย